เอื้อย เอื้อย ขอสูตรน้ำยำแซ่บๆ แน่ มันได้อยู่แล้ว เริ่มจากเคี่ยวกระเทียมดอง น้ำตาลบักพร้าว น้ำปลา น้ำบักขามเปียก น้ำเปล่าๆ ปริมาณเดี๋ยวสิใส่ไว้ให้คือเก่านั่นล่ะจ้า เคี่ยวจนเข้ากันจนเพิ่นเริ่มหนืดๆ จ้า มื้อนี้เอื้อยได้เครื่องปั่นของ Simplus สิเอามาปั่นน้ำยำนี่แหละ เพิ่นมีสามโถปั่นเลยเด้ แบบปั่นของแห้ง พริกไทย ข้าวคั่ว โถปั่นน้ำผลไม้ โถปั่นเนื้อ แฮงปั่นดี กำลังสูง ใบมีดสแตนเลส เบิ่งเอื้อยสิปั่นบักพริก อันนี้ 10 วิเด้ บึดเดียวแหลกเลย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง แล้วก็สิมาปั่นน้ำตาลเคี่ยวกับอันหัวกระเทียมดองให้เพิ่นเข้ากันดีจ้า เพิ่มความละมุนให้น้ำยำเฮาไปอีก เครื่องปั่น Simplus นี่แหละตัวเลือกสำหรับคนรุ่นใหม่ ดีไซน์ก็น่ารัก ใช้งานก็ง่าย แถมยังมีรับประกันอีก 1 ปี ที่สำคัญ Simplus ถ้าพังบ่ต้องรอส่งซ่อม เพิ่นเปลี่ยนให้เลยจ้า บดเนื้อหมูก็แป๊บเดียวเรียบร้อยเลย บัดนี้ก็สิยำแซ่บๆ ใส่บักพริกลงไปเลยหลายๆ น้ำปลา น้ำยำกระบวยหนึ่ง บักนาวแซ่บๆ จักสามยีม บักเขือเทศ หัวหอม ใส่ตามใจชอบเลยจ้า แล้วก็มาลวกหมู ลวกกุ้ง ลวกหมึก หมูยอนำ เส้นนำ โอ๊ย เว้าไวหลายก็เริ่มเป็นภาษาอื่นแล้ว โคเลโคเลให้เข้ากัน ตามด้วยขึ้นฉ่าย เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด ยำเป็นตาแซ่บบ่ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ ป๊าด สีสันแหม มาเป็นตาจี๊ดจ๊าดแท้ บัดนี้ก็เป็นการสวบ รสชาติแซ่บเผ็ดเปรี้ยวถึงใจ Very good.